ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็พามาที่ จังหวัดชัยภูมิ ก็คือวัดถ้ำขาม เวฬุวัน บ้านน้ำอุ่น อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ครับวัดแห่งนี้เป็นสถานที่สัปปายะมากเลย ครับ นี่ก็เป็นสถานที่ประดิษฐาน รูปเหมือนหลวงปู่ใหญ่ เทพโลกอุดร ครับ เป็นที่สักการะบูชากราบไหว้ แล้วก็สถานที่ ของวัดถ้ำขามแห่งนี้ ก็อุดมสมบูรณ์ครับ สัปปายะ เหมาะมากสำหรับนักปฏิบัติ ธรรม สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็ อุดมสมบูรณ์ครับก็มีพระอาจารย์ศักดิ์ ท่านเป็นผู้ปกครองที่นี่ ท่านก็อยู่มา เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สำหรับผู้ที่ได้เข้ามาใกล้ชิด ครับ นี่ครับสถานที่ แล้ว ถ้ำขามแห่งนี้จะมี ภาพเขียนสีถ้ำขามไว้ ขึ้นไปข้างบนครับแต่ตอนนี้ก็ เป็นหน้าฝนก็ ไม่ได้ขึ้น ครับก็มีป้ายของกรมศิลปากร ก็ มาขึ้นทะเบียนไว้ เรียบร้อยครับ ตามพระราชบัญญัติ โบราณสถานวัตถุ ศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ก็ติดไว้เรียบร้อย สำหรับข้อแนะนำต่างๆก็ตามนี้ครับ ครับข้อแนะนำต่างๆครับสำหรับวิธีเที่ยวถ้ำให้ปลอดภัยก็คือ หน้าฝน งดเที่ยวถ้ำ เที่ยวถ้ำต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางเสมอ เตรียมร่างกายให้พร้อม อุปกรณ์จำเป็นต้องมี ให้ครบพร้อมใช้ และปฏิบัติตามกฎและข้อห้ามต่างๆก็คือการ เที่ยวถ้ำให้ปลอดภัย ครับนี่ก็สำหรับสถานที่ทางขึ้นถ้ำไปแต่ตอนนี้เป็นหน้าฝน หลับตรงนี้ก็เป็นสระ สระ นานแล้ว ก็คงมีปลา แต่ตัวใหญ่ๆมาก ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตีผัง ก็คงจะทำศาลาปฏิบัติธรรมใหญ่ ต่อไปภายภาคหน้า ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มาที่วัดถ้ำขาม เวฬุวัน บ้านน้ำอูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ครับ ก็หากใครได้ผ่านมาทางนี้ก็ มาปฏิบัติธรรมแวะชมได้นะครับ สถานที่สัปปายะ อุดมสมบูรณ์ ครับ สำหรับตรงนี้ก็ตีผังไว้ ก็คงพ่อแม่ครูบาอาจารย์คงจะคิดทำศาลา ปฏิบัติธรรมหรือศาลาพัก ในกิจของสงฆ์ต่อไป นี่ครับ ทิวทัศน์สวยงามครับ นี่คงจะเป็นผัง ที่ถมที่ไว้ก็กว้างพอสมควรประมาณหนึ่งไร่ ครับสำหรับข้างบนทางขึ้นถ้ำนะครับ สำหรับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ จะมาปฏิบัติธรรม หรือผ่านมา ก็มาแวะได้ครับ สำนักนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับ นี่แหละครับวัดถ้ำขามเวฬุวัน บ้านน้ำอุ่น อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งก็มีพ่อแม่พระอาจารย์พระอาจารย์ศักดิ์ ท่านก็ปฏิบัติอยู่ที่นี่มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ก็ถือว่าเป็นพระ ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสุปฏิปันโนองค์หนึ่ง ของสายพระกรรมฐาน ครับน้อยคนที่จะรู้ครับ เพราะท่านจะอยู่แบบสัปปายะจริงๆไม่ค่อยไปไหนมาไหน นะครับอยู่ง่ายฉันง่าย ดูครับอย่างรถท่านก็โบราณจริงๆครับ ครับ ทะเบียน อาจจะเป็นงวดนี้ก็ได้นะครับวันที่หนึ่งมิถุนายน ครับ ไม่หรูหราครับ นี่ครับ ทะเบียนสวยนะครับงวดนี้ อาจจะเป็นของวันที่หนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นของวันที่หนึ่ง มิถุนาก็ได้ แปดหกแปด ถ้าเลขรถก็คงแปดหกเจ็ดได้นะครับ สวยงามจริงๆ ทิวทัศน์นี่เป็นสระ ครับขอบคุณครับ ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ สวัสดีครับ